สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เชฟแม่นิ่มนะคะ จะมาพายำปลาทูค่ะ วันนี้เราได้ปลาทูนะสวยๆมาเลยนะคะ ตัวนี้จะใช้อยู่ประมาณ 4-5 ตัวถ้าเป็นตัวเล็กนะคะ ทานประมาณ 3-4 คนนะคะ แล้วนิ่มก็จะปรุงรสค่ะ ใส่พริกซอยเลยนะคะ อันนี้ใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ทานด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ซอย อันนี้หอมแดงนะคะ อันนี้ผักชีโรยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ อันนี้จะเป็นใบสะระแหน่นะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสประมาณนี้ก่อน ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วสุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยมะม่วงนะคะ มะม่วงนะคะ เรียบร้อยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ
จะกินพริกใช่ไหม อันนี้มีพริกไหม มีพริกใช่ไหม
ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ลดความเผ็ดลงนะคะท่านผู้ชม คราวนี้เดี๋ยวนิ่มจะขอแต่งตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่งเป็นพริกซอยแล้วก็จะมีน้อง ใบมะกรูดค่ะ สักครู่นะคะ
ไม่เอา
อันนี้ยก อันนี้ใบมะกรูดนะคะ ตัวนี้ออก ทานด้วยกันนะคะยำปลาทูอร่อยอร่อยค่ะ มีสมุนไพรเยอะด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาม่าจ้ามาม่า